การละครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่ร่มรื่น มีช้างตัวใหญ่ ชื่อ พลายพสุธา ซึ่งเป็นช้างที่แข็งแรงที่สุดในป่า แต่แม้จะตัวใหญ่โต พลายพสุธากลับมีจิตใจอ่อนโยน ไม่ชอบใช้อำนาจข่มเหงใคร วันหนึ่ง พลายพสุธาเดินไปยังลำธารเพื่อดื่มน้ำ พบกับนกกระจอกเทศตัวหนึ่งชื่อ จิกเจ้าเล่ห์นั่งจิบน้ำอยู่ข้างลำธาร พลายพสุธาถามว่า อ้าวเจ้าจิกทำไมถึงมานั่งอยู่คนเดียวล่ะ จิกเจ้าเล่ห์ตอบไปว่า ก็ไม่มีใครอยากคุยกับข้านะสิ ไม่มีใครในป่านี้สนใจข้าเลย พลายพสุธารู้สึกสงสารจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นเพื่อนเจ้าดีไหม จิกเจ้าเล่ห์ยิ้มกว้างทันที เจ้าช่างใจดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันตรงนี้นะ ข้ามีอะไรสนุกๆ มาให้เจ้าลองเล่น วันต่อมา จิกเจ้าเล่ห์พาพลายพสุธาไปยังต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งหญ้า ใกล้ๆนั้นมีบ่อโคลนลึกที่ดูเหมือนจะเป็นหลุมพราง จิกเจ้าเล่ห์พูดว่า เจ้าพสุธาเจ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ เจ้าเคยลองใช้พละกำลังของเจ้าบ้างหรือเปล่า อย่างเช่น ดึงรากไม้ใหญ่ต้นนี้ออกมา พลายพสุธาตอบว่า ไม่เคย เดี๋ยวข้าจะลองดู ข้าคิดว่ารากไม้นี่ไม่มีประโยชน์ ข้าจะดึงมันออกไปเพื่อช่วยต้นไม้อื่นๆ ให้งอกงาม พลายพสุธาใช้แรงดึงรากไม้ออกมา แต่ทันใดนั้น จิกเจ้าเล่ห์ก็ร้องเสียงดังว่า ระวัง เจ้ากำลังตกหลุมพราง พื้นดินรอบๆหลุมโคลน เริ่มถล่ม พลายพสุธาเกือบพลาดตกลงไป แต่มันใช้สติรีบถอยหลังทันเวลา พลายพสุธาหันไปมองจิกเจ้าเล่ห์อย่างสงสัย แล้วพลายพสุธาจึงพูดว่า นี่เจ้าจงใจพาข้ามาที่นี่เพื่อทำให้ข้าตกหลุมใช่ไหม จิกเจ้าเล่ห์หัวเราะแห้งๆ แล้วพูดว่า เออ ข้าแค่อยากแกล้งเจ้าเล่นนิดหน่อยนะ พลายพสุธาไม่โกรธ เขาเดินเข้ามาหาจิกเจ้าเล่ห์แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งว่า การแกล้งคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่ดี เจ้ารู้ไหม ความไว้ใจเป็นสิ่งที่สำคัญ หากเจ้าทำลายมันไป ก็จะไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเจ้า จิกเจ้าเล่ห์รู้สึกละอายใจ มันก้มหน้าสารภาพ ข้าขอโทษ ข้าแค่รู้สึกอิจฉาที่เจ้ามีพละกำลังและทุกคนชื่นชม แต่ข้ากลับไม่มีใครสนใจ พลายพสุธายิ้มแล้วพูดว่า การที่ใครบางคนได้รับความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือพลัง แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจ หากเจ้ามีน้ำใจและจริงใจกับเพื่อน เจ้าย่อมได้รับมิตรภาพอย่างแท้จริง หลังจากนั้นจิกเจ้าเล่ห์เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันช่วยพลายพสุธาดูแลสัตว์ตัวเล็กๆในป่า มันช่วยพาเหล่าสัตว์น้อยข้ามลำธาร และช่วยหาอาหารให้สัตว์ที่ป่วย ในที่สุดทุกคนในป่าก็เริ่มเห็นถึงน้ำใจของจิกเจ้าเล่ห์ และมันก็ได้รับมิตรภาพจากทุกตัว ข้อคิดธรรมะความจริงใจเป็นรากฐานของมิตรภาพ หากเรามีจิตใจที่ดีและจริงใจกับผู้อื่น ความรักและมิตรภาพจะตามมาเอง ตั้งแต่นั้นมาพลายพสุธาและจิกเจ้าเล่ห์ก็กลายเป็นเพื่อนแท้ที่ช่วยเหลือกันและกันในทุกสถานการณ์